สวัสดีครับ ผมนายณัฐพล พรหมสวัสดิ์ วันนี้ก็ตรงกับเดือนเมษายน วันนี้ผมเดินทางมารีวิวขายกิจการ นะครับ หอพัก หรือว่าห้องเช่า นะครับของ Diamond Place อ่าซึ่งก็ตั้งอยู่ที่ตำบลนอกเมือง อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ เป็นห้องเช่านะที่ได้มาตรฐาน นะครับ พื้นที่นะครับหรือว่าเนื้อที่ของที่ดิน ก็มี หนึ่ง ไร่ สอง งาน ยี่สิบเจ็ด ตารางวา นะครับเปิดบริการรวมทั้งหมด ยี่สิบห้า ห้อง นะครับอาคารก็จะเป็นอาคาร สอง ชั้น นะครับบริการก็คือ Wi-Fi เนี่ยฟรีครับ <laughs> นะเพราะฉะนั้นก็ขอบอกราคาขายเลยนะครับ ที่ดินเนื้อที่ หนึ่ง ไร่ สอง งาน ยี่สิบเจ็ด ตารางวา นะครับมีห้องให้เช่า ยี่สิบห้า ห้อง นะครับขาย สิบหก ล้านบาท สิบหก ล้านบาทราคาเนี่ยต่อรองได้นะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับท่านใดที่กำลังมองหา ทำเลเพื่อที่จะก่อสร้างเกี่ยวกับหอพัก นะครับหรือว่าห้องเช่าเนี่ยผมขอแนะนำนะครับ ไม่ต้องสร้างครับ <laughs> เนี่ยมาตรงนี้เลยครับ ได้มาตรฐานนะครับนี่ผมจะให้ดูพื้นที่บริบทนะด้านในนะครับ ซึ่งก็ เนื้อที่ไร่กว่าเกือบสองไร่นี่โอ้โห อลังการงานสร้างนะครับเต็มที่เลยทีเดียวนะครับ มีทั้งตัวอาคารมีทั้งที่จอดรถ นะครับมีรั้วรอบขอบชิดเนี่ยมีอย่างมีความชัดเจนอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ ส่วนตัวอาคารเนี่ยนะครับ พื้นที่ที่เราใช้ในการก่อสร้าง นะครับรวมแล้วประมาณไร่กว่าๆนะครับแล้วก็ยังมีพื้นที่ที่จะจอดรถเนี่ยประมาณ นะครับสองร้อยกว่า ตารางวานะครับโอ้ถือว่าเพียงพอเลยทีเดียวนะครับ หรือต้องการที่จะมาขยายกิจการนะครับมาสร้างอีกสักหนึ่ง นะครับหนึ่งตัวอาคารตรงนี้เนี่ยโอ้ผมว่าใช่เลยครับเพราะว่านะครับสถานที่จอดรถของเรานั้นยังเหลือเยอะเลยทีเดียวนะครับเนี่ยคือว่าเป็นตัวอาคารที่นะครับได้มาตรฐานนะครับแล้วก็เจ้าของเนี่ยใช้วัสดุอย่างดีในการก่อสร้าง นะครับก็ได้รับเกียรติจากเจ้าของกิจการแล้วก็ท่านผู้จัดการนะครับทีมงานได้ติดต่อให้ผมครับณัฐพลพรหมสวัสดิ์นะครับได้มีโอกาสมาทำการรีวิว นะครับแล้วก็มอบหมายภารกิจให้เป็นสื่อกลางในการซื้อขาย นะครับหอพักแห่งนี้ต่อไปนะครับโอ้รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง นะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะขออนุญาตพาทุกท่านมาชมนะครับพื้นที่ด้านในนะครับก็คงจะได้พูดกันไปเรื่อยๆก็แล้วกันนะครับ ส่วนสถานที่สำคัญสำคัญนะครับที่อยู่ใกล้ๆกับ นะครับหอพักแห่งนี้เนี่ย นะครับ ลำดับต้นๆเลยก็จะเป็น มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์นะครับ แล้วก็มหาวิทยาลัยราชมงคลสุรินทร์ นะครับวิทยาลัยสารพัดช่างสุรินทร์นะครับ แล้วก็ยังมีสำนักงานองค์การบริหารส่วนตำบลนอกเมืองเนี่ยครับที่อยู่ใกล้ๆเลยนะครับ แล้วก็มีค่ายทหารวีรวัฒน์โยธิน โรงเรียนหนองโตงวิทยาคม นะครับโรงพยาบาล นะครับค่ายวีรวัฒน์โยธิน แล้วก็มีโรงเรียนนะครับวีรวัฒน์โยธินก็จัดการเรียนการสอนโดยนะครับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น จนถึงมัธยมศึกษาตอนปลายนะครับเป็นเครือข่ายของโรงเรียนสิรินธรจังหวัดสุรินทร์โอ้โหถือว่าเป็นสถานสถานศึกษาที่นะครับมีคุณภาพมากๆเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ยังมีสำนักงานขนส่งจังหวัดสุรินทร์นะครับศาลากลาง นะครับศาลากลางแห่งใหม่ นะครับย้ายมาอยู่ใกล้ๆนะครับแล้วก็มีสถานที่ราชการจำนวนมากนะครับที่จะย้ายตามเข้ามาแล้วก็โอ้โห นะครับถ้าพูดถึงสถานที่ราชการหรือว่าหน่วยงานที่มีความสำคัญเนี่ยตรงนี้เนี่ยเยอะจริงๆนะครับไม่สามารถที่จะนะครับบอกได้ทั้งหมดนะครับนี่คือชั้นล่างของตัวอาคาร นะครับอาคารของเราก็จะมีทั้งหมด นะครับสองชั้นนะครับความสูงในสองชั้น นะครับแล้วก็มีห้องให้เช่าเนี่ย ยี่สิบห้าห้อง นะครับแล้วก็ราคาค่าเช่าการให้บริการก็อยู่ที่ประมาณห้องหนึ่งก็นะครับประมาณ สามพันห้าร้อย บาทนะครับต่อเดือน มีทั้งห้องพัดลมมีทั้งห้องแอร์นะครับติด air condition นะครับเลือกเอา <laughs> สะดวกนะครับห้องแบบไหนก็ นี่ก็แล้วแต่ท่านลูกค้าจะชอบก็แล้วกันนะครับ และสำหรับท่านที่มาใช้บริการที่นี่เนี่ยนะครับก็จะมีลูกค้า ที่มาใช้ใช้ดีแล้วก็บอกต่อนะครับใช้ดีแล้วก็บอกต่อนะครับบางท่านนี่ก็มาทำสัญญาเป็นปีเลยนะครับเพราะว่ามาอยู่ที่นี่เนี่ยบางทีบางท่านนี่ก็ มาศึกษาต่อนะครับ มาศึกษาต่ออาจจะเรียนในระดับนะครับปริญญาตรีปริญญาโทหรือปริญญาเอกนะครับอาจจะอยู่กันนานๆก็มาทำสัญญากันเป็นปีนี่ก็มีนะครับหรือจะทำสัญญากันเป็นเดือนก็มีเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นนี่ช่วงนี้ถ้าดูแล้วเนี่ยอาจจะเงียบนิดหนึ่งเนื่องจากช่วงปิดเทอม นะครับปิดภาคเรียนก็เลยอาจจะเงียบนิดหนึ่งแต่พอ ช่วงเปิดเทอมเนี่ยโอ้นะครับไม่มีที่จอดรถ <laughs> อลังการเพราะว่า นะครับ ห้องเช่าของ นะครับ Diamond Place เนี่ยถือว่าเป็นห้องเช่าที่มีระดับนะครับมีคุณภาพ นะครับในการก่อสร้างก็ใช้วัสดุอย่างดีนะครับเนี่ยผมให้ดู พื้นที่ด้านบนนะครับนี่คือระเบียงด้านบนนะครับชั้นที่สอง แล้วก็ไปตรงนี้ก็จะเป็นนะครับลานจอดรถ นะครับของหอพักนะครับเนี่ยยังเหลือพื้นที่เยอะเลยทีเดียว นะครับสามารถที่จะมาก่อสร้างเพิ่มได้นะครับทางทิศตะวันออกนี่สามารถได้อีกหนึ่งตัวอาคารนะครับถ้าจะมาสร้าง นะครับแล้วส่วนที่จอดรถก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเนี่ยยังอยู่อีกเยอะเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็สถานที่ราชการหรือว่าสำนักงานที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยก็จำนวนมากนะครับเพราะว่าอยู่ในเขตของตำบลนอกเมืองเนี่ย ขับรถไม่กี่นาทีก็ไปถึงตัวเมืองเลยนะครับเพราะว่าอยู่แถวชานชานเมืองนะครับ ก็ถ้าอยู่จุดรวมตรงนี้เนี่ยจุดศูนย์รวมตรงนี้ถือว่า ไม่ว่าจะเป็นวิทยาลัยมหาวิทยาลัยนะครับ สำนักงานต่างๆเนี่ยโอ้โหพรังพรูเยอะมากๆนะครับเพราะฉะนั้นผู้ที่จะมาใช้บริการตรงนี้เนี่ย นะครับไม่ต้องห่วงครับ <laughs> รายรับในแต่ละเดือนก็ไม่ใช่น้อยเหมือนกันนะครับแต่พอดีว่า เจ้าของกิจการเนี่ยทำธุรกิจหลายอย่างนะครับก็เลยขาดคนขาดเงินหมุนเวียน นะครับบอกตรงๆเลยนะครับก็เลยติดต่อให้ผมก็ณัฐพล พรหมสวัสดิ์นะครับได้มาทำการรีวิวแล้วก็มอบหมายให้เป็นสื่อกลาง ในการซื้อขายนะครับสนจิตสนใจก็ติดต่อมาก็แล้วกันนะครับเป็นหอพักที่มีคุณภาพนะครับ สวยงามนะครับได้มาตรฐาน นะครับในการก่อสร้างนั้นใช้ นะครับสถาปนิกออกแบบแล้วก็วิศวกรควบคุมการทำงาน นะครับจนเสร็จสิ้นนะครับ แล้วก็เนี่ยนะครับดูถือว่าเป็นหอพักนะครับลำดับต้นๆของจังหวัดสุรินทร์เลยทีเดียวนะครับเนี่ยได้มาตรฐานสวยงามสะอาดสะอ้านนะครับแล้วก็ไม่จุนจ้านนะครับอยู่แบบ ออยู่แบบนะครับ มาก็ต้องการพักผ่อนก็ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นถือว่าตรงนี้เนี่ยนะครับเป็น หอพักที่เข้าออกได้อย่างสะดวกสบายนะครับมีทางเข้าออกได้หลายทางนะครับแล้วก็ต้องการที่จะเข้าไป ใช้บริการห้างสรรพสินค้าก็ไม่ไกลครับไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้านะครับบิ๊กซีสาขาสุรินทร์นะครับเทสโก้โลตัสนะครับหรือจะเป็น ห้างแมคโครนะครับห้างโรบินสัน นะครับหรือจะซื้อเกี่ยวกับวัสดุก่อสร้างนะครับ เกี่ยวกับร้านที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสุรินทร์ก็คือไทยวัสดุแล้วก็ดูโฮมนะครับโอ้โหอยู่เวิร์กนี้ทั้งหมดนะครับถือว่าเป็นจุดศูนย์รวมเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านใดที่กำลังมองหาทำเล ที่จะมาสร้างนะครับหอพักนะครับตรงนี้เลยครับ ไม่ต้องซื้อที่ดินไม่ต้องถมดินไม่ต้องทำรั้วไม่ต้อง ก่อสร้างให้ยุ่งยากนะครับมาตัดสินใจซื้อตรงนี้เนี่ยโห นะครับ แบบ นะครับจะมีรายได้เข้ามาในทุกๆเดือนนี่ครับ step ของการ นะครับ ทำไมผมไม่ เข้าไปรีวิวตามห้องเนื่องจาก มีท่านลูกค้าใช้บริการอยู่นะครับตอนนี้ก็เป็นช่วงของกำลังพักผ่อนนะครับคงจะไม่รบกวนขนาดนั้น <laughs> ก็คงจะใช้วิธีการก็คือรีวิวเฉพาะด้านนอกนะครับวันนี้ขอบคุณนะครับสำหรับเจ้าของกิจการและก็ท่านผู้จัดการนะครับใจดีใจดีนะครับวันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการทำงานของผมมาโดยตลอดนะครับต้องการขายบ้าน ขายที่ดินติดต่อมาครับค่าบริการก็ สามเปอร์เซ็นต์ กับยอดขาย นะครับวันนี้ขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตามการทำงานของผมมาโดยตลอด วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ